เวลา 15:06 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างสถาบันทางการแพทย์แห่งใหม่ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งสร้างขึ้นตามโครงการพัฒนารามาธิบดีสู่คณะแพทยศาสตร์ชั้นนำในเอเชียเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษาแพทย์พยาบาลนักศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาความผิดปกติของการสื่อความหมายและวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาอื่นๆพร้อมทั้งก่อสร้างโรงพยาบาลขนาด 400 เตียงสำหรับให้บริการสุขภาพและสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานเน้นการศึกษาวิจัยด้านเวชศาสตร์ครอบครัวเวชศาสตร์ฟื้นฟูและเป็นต้นแบบการรักษาตลอดจนเป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และศูนย์บริการวิชาการสำหรับประชาชนทั่วไปประกอบด้วยอาคารทั้งสิ้น 18 หลังจะเปิดให้บริการได้ในปี 2560